นั่งกรรมฐานกันอาบน้ำเสร็จก็นั่งกรรมฐานกัน พอนั่งกรรมฐานกันเรียบร้อยดีใช้เวลาประมาณสิบห้านาที ก็รู้สึกว่ามีคนจำนวนมาก แบกปืนมาแต่ไปเป็นเล็กยาวของทหาร แต่งตัวเหมือนทหารทุกคน มาเป็นจำนวนร้อย มาไปด้วยกันทั้งสองฝ่ายฝ่ายฝ่ายทางเหนือก็มาฝ่ายใต้ก็มา มาถึงเข้าต่างคนต่างปะทะกันยิงกันขนาดหนัก ไอ้หูแล้วก็ไดินเสียงปืนขนาดหนักแต่ก็ไม่ตกใจ ถือว่าภาพก็คือเป็นภาพ เราจะห้ามภาพที่ไม่เกิดไม่ได้ในเมื่อเขาอยากจะยิงก็ยิงกันก็ถือว่าโลกนี้เป็นของธรรมดา ก็นึกในใจในเวลานั้นตามตามแบบฉบับกรรมฐาน ตามแบบฉบับกรรมฐานก็มีสองอย่างคือมีอารมณ์ทรงตัวกับอารมณ์คิด ก็มีความใคร่ครวญว่าการเกิดเป็นคนนี้มันไม่ดี คนทั้งสองฝ่ายที่ยิงกันเวลานี้ไม่รู้จักกันเลย ไม่เคยรู้จักกันไม่เคยโกรธเคืองกันมาก่อนต่างฝ่ายก็ต่างมายิงกันเพราะต่างคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ถ้ามีการล้มตายกันหลายคนในที่สุดภาพนั้นก็หายไป กว่าภาพจะหายไปบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่เวลาก็เกือบจะเวลา จะเกือบตีสอง ในเมื่อในเมื่อภาพนั้นหายไปเรียบร้อยแล้ว ก็ปรากฏภาพเป็นภาพอีกภาพหนึ่งเป็นภาพคนเจ็บคนตาย เดินเข้ามาหา ก็ถามว่าพวกเธอทำไมจึงยิงกัน เขาก็บอกว่าเพราะเขาสั่งให้ยิง ถามว่าใครสั่งให้ยิงคนหนึ่งบอกผู้ขโมยสั่งให้ยิงครับ อีกคนหนึ่งฟังบอกผู้ปกครองให้สั่งให้ยิงครับ ถามว่ายิงกันทำไม เมื่อบอกว่ามีอาศัยในการรบในสมัย เมื่อพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถามพวกเธอตายไปหลายปีแล้วนี่ ถ้ายังไม่ไปไหนหรือ เขาบอกพวกผมเป็นสัมภเวสีครับ ถ้าเวลานี้เธอมาทำไม ผมมาขอส่วนบุญ ขอส่วนบุญแล้วทำไมทำท่าแขนล่องแหล่งกันบ้าง แผลแผลเลือดไหลบ้างอะไรบ้างก็บอกก็บอกว่า ในลักษณะการตายของผมผมตายแบบนี้ครับ บางคนก็หูขาดบางคนก็ตาทะลุไปข้างหนึ่ง ลูกปืนเข้าลูกตา บางคนก็ขาเป๋ขาก็โยกกระเยก ถูกยิงขาบ้างถูกยิงแขนบ้างอยู่ที่เดียวตามตัวบ้าง นึกสังเวชสลดใจ ก็เลยถามว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเธอต้องการบุญอะไร เท่าที่ฉันมีอยู่นี่ฉันไม่ปิด ฉันไม่ขัดข้องให้หมดทุกอย่าง ถ้าบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับบุญใดที่ท่านบำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่ต้นจนปัจจุบัน จะพึงมีผลกับท่านเพียงใดผมขอโมทนาหมดนะครับ เออท่านก็สบายง่ายๆใกล้ๆดีสั้นๆดีนะ เธอบอกว่าเธอจงตั้งใจนะเขาก็นั่งพนมมือ เมื่ออธิษฐานใจผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทำมาแล้วตั้งแต่ชาติในอดีต และชาติต้นที่ทำบุญ จนทั้งปัจจุบันนี้สะสมตัวก็มากแล้วเพียงใด บุญนี้จะพึงให้ประโยชน์และความสุขข้าพเจ้าเพียงใดขอบุญนี้จงได้แก่พวกเธอทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมดขอเธอโมทนา เธอโมทนาเธอกราบไปครั้งหนึ่ง รูปร่างก็เหมือนเดิม กราบไปครั้งที่สองรูปร่างก็เหมือนเดิม กราบไปครั้งที่สามรูปร่างเป็นเทวดาหมด ปรากฏว่าที่เป็นเทวดาในเวลานั้นจริงๆหกสิบคนเศษ